พี่หนุ่ย
ค่ะ
ตรงนี้คืออะไรอันตรงแรกเลยบริเวณแรก
อันนี้ถ้าก็แบรนด์แรกที่พูดถึงเมื่อสักครู่นะคะยี่ห้อ
ครับ
Look นะคะจากฝรั่งเศส
อืม
Look เป
อืม็
นสินค้าที่ จะบอกว่าอะไรอะ performance แล้วบวกกับความเป็น luxury
เขาทำเยอะมากนะเขาทำบันไดด้วยจริงๆดังจากบันไดป่ะ
ใช่ค่ะ ถูกค่ะเขาเติบแหมพี่โยธินเนี่ยพิธีกรเป็นผู้ที่ผู้รู้จริงๆLook
ใช่ไหม อืม
โตมาจากบันได
ใช่ไหมผมว่า
ระ ดับโลกเลยใช่ไหมพี่ทราบอยู่แล้วเขาเป็นคนทำคลิกคนแรกเลยของโลกแรกๆเลยนะคะที่ทำให้บันไดไปติดกับ
แรกๆใช่
รองเท้าคือบันไดนะคะมันไม่ใช่บันไดบ้านนะคะบันไดจักรยาน
ครับ บันไดจักรยาน
<laughs> ไปติด
ทำให้ท่านผู้ชมครับแทนที่เราจะกดอย่างเดียวบางคนไม่ใช่
อ่า อ่า
cleat จริงๆตรงนั้นผมบอกเลยว่าถ้าคุณขี่สักพักหนึ่งขี่ performance จริงคือมันไม่ได้กดอย่างเดียวมันต้องดึงได้ด้วย
ถูก
ซึ่งการใช้ cleat ก็จะช่วยได้ไม่ต้องกลัวล้มยังไงล้มทุกคน
ช่วยได้ค่ะ ค่ะ ค่ะลงนะคะ3 ปีหลังนี้แบรนด์ Look ติดThe Gold Award นะคะ
อืม
ในที่ยุโรปเลยนะคะ
อืม
ตอนนี้เท่าที่เห็นเนี่ยคือ 3-4 ปีซ้อนแล้วนะคะ ตั้งแต่ Aerolite
ผมเห็น มี stem ขึ้นมา
ค่ะ stem นะคะปรับ
มี หลักอานด้วยป่ะฮะใช่ไหมฮะ
หลักอานด้วยค่ะเขา
ก็คือพูดง่ายๆคือ
ตั้งแต่ 795 695 นะคะแล้วก็
อืม อืม
675 3 รุ่นนี้ที่เขาเริ่มติด Gold Award ค่ะนี่คือลาย Look ทั้งหมด ข้ามไปถึงด้านหลังเป็นเสื้อผ้า apparel แล้วก็ accessory บันไดของ
อืม
Look ทั้งหมดถือว่าเป็น
ก็คืออ๋อนี่
flagship store เลยอะค่ะ
คือพี่มีลุคครบเลย
ครบเลยค่ะสำหรับ Look ค่ะ
อันนี้ยี่ห้อนี้ผมนำเสนอ
ตัวนี้อันต่อไปนะคะก็พาเดินชมนะคะ
ครับ
อันต่อไปก็ Infinite ค่ะ
Infinite
Infinite นะคะ ก็แนะนำด้วย Infinite
กี่โมเดลพี่
ทั้งหมดตอนนี้ม
Infinite อย่างเดียว
ี 16 SKU 16 โมเดล
16โมเดล
ค่ะ เริ่มปีนี้เริ่มเยอะขึ้นนะคะ
อืม
เริ่มตั้งแต่กลุ่ม road bike กลุ่ม Mountain Bike แล้วก็กลุ่ม Fat Bike ตัวนี้ค่ะ ที่นักกีฬาทีมสิงห์
ตอนนี้คือแพงสุด
Infinite ใช้ทั้งหมดกับตัว R-Flow ด้านหน้า
ไม่ใช่เอายี่ห้ออื่นมาแปะสติ๊กเกอร์
อ๋อไม่ไม่ไม่ใช่เลยค่ะอันนี้ก็คือตัวนี้ทั้งหมดที่ใช้อยู่ที่ทีมสิงห์
นี่คือใช้ตัวนี้จริงๆ
Infinite ใช้
ผมถามนิดนึงตัวขายกับตัวแข่ง
ก็คือปรามทีม Modify นิดหน่อยค่ะ ต้องบอกเลยค่ะ
อืม
รถหลายคันของ Peter Pooley
modify แค่ part
Modify บางทีก็จะเป็นเรื่องเบาะเขาเขาอาจจะติดเรื่องเบาะนะคะ
อืม อืม
บันไดที่เขาต้องใช้กับรองเท้าอ่ะ
ไม่ผมหมายถึงตัวถังตัวเดียวกันเลย
อ๋อตัวถังตัวเดียวกัน ตัวถังในห้องโชว์รูมกับตัวถังของที่นักกีฬาใช้ตัวเดียวกันทั้งหมด
อืม ที่แข่ง ไม่ใช่แบบรถยนต์นะฮะ
ไม่ใช่ค่ะ ตัว R-Flow ที่เพิ่งออกมาใหม่เป็นทรง Aero นะคะเป็นทั้งเหมือนกับ TT ด้วยค่ะตัว R-Flow ค่ะ
อืม อ๋อตรงนู้นใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะ
ตัวนี้ก็คือ Prime T ตัวนี้คือตัวทีมทั้งหมด ถ้าสังเกตนะคะ รถที่เป็นสีดำทองจะเป็นเรียกว่าทีมทั้งหมด
ตัวทีมทั้งหมด
ค่ะ เป็น collection ของทีม ซึ่งหมายความว่าทีมสิงห์ Infinite ใช้อยู่ในกับกลุ่มพวกนี้ทั้งหมด แล้วก็ตัวด้านหลังเป็นทีมเหมือนกันแต่เป็น
ครับครับ
MTB
อืม
ซึ่งหมายถึงว่าถ้าทีมต้องใช้เป็นรถเพื่อ
ครับ
Mountain Bike Cross Country ก็จะเป็นตัวนี้ รถเราไปโชว์มาทั้งหมด 3 ประเทศแล้วค่ะ
อืม
3 โชว์ใหญ่แล้วค่ะ Eurobike Eurobike เมื่อปีที่แล้วเปิดตัวครั้งแรก Eurobike ค่ะ
อืม ครับ ต้นปี
แล้วก็นี่เพิ่งเสร็จสิ้นจากที่ไทเปโชว์
อืม
Cycling Show นะคะ
โอ้ไทเปโชว์นี่ตลกมากผมจะไปไม่ได้พี่ตั๋วหมด
ก็ ตั๋วหมดใช่ไหมคะ เต็มปีนี้
อืมใช่งงมาก
นะคะ แล้วก็เมื่อวานเพิ่งไปโชว์ตัวที่อเมริกามานะคะ
อืม
เพราะฉะนั้น 3 ประเทศใหญ่ที่เราไปโชว์ตัว แล้วก็เปิดตัวทีมเปิดตัว Infinite
อืม
ก็คือเป็นตัวที่ประกาศได้แล้วว่าเรากำลังจะก้าวสู่ ระด
ระดับโลกัคือผมดู part ดูอะไรที่พี่ใส่มาก็คือเป็น
บโลกค่ะ
part ที่เป็นแบบเป็นแบรนด์หมดคือไม่ได้หยิบตัว
แบรนด์หมด ค่ะ ไม่ใช่ไม่มีเลย
อืมคือดูแล้วคือเอาของดีใส่หมด
คือ ค่ะไม่ใช่ OEM
อืมอืม
ไม่ใช่ OEM part แต่เป็น branding part
อืม
ต้องเรียกว่า branding part คือทุก part เป็น branding หมด แล้วก็เป็นแต่ละตัวมีที่มาที่ไปในแต่ละกัน
อย่าง FSA อย่าง
FSA ทั้งชุดนะคะ American Classic นะคะ
ใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะเบาะโปโลโก้นะคะ
อีกยี่ห้อหนึ่งทางด้านนี้
ค่ะ
คิ้วใช่ไหมฮะ
Cube ค่ะ Cube ก็อันนี้ก็เป็น flagship store นะคะเป็นมุมของ
อืม
Cube โดยเฉพาะเลยนะคะ ที่เรียนให้จะ
คิ้วที่แปลว่าน่ารักป่ะฮะ
Cube ไม่ใช่ค่ะ Cube นี่แปลว่าสี่เหลี่ยมที่มาที่ไปของตัว
เหลี่ยม
cube เนี่ยเข้าใจว่าทางเยอรมันพยายามจะทำตัวให้มัน ลักษณะ ตัวอักษรสั้น แล้วก็
อ๋อ
แต่ไม่ได้อ่านรายละเอียดทั้งหมดนะคะแต่เท่าที่เข้าใจก็คืออย่างนี้
ฮะฮะ
แล้วก็แบรนด์เนี้ยถือว่าเป็นแบรนด์น้องใหม่ในยุโรปมาก
อืม
แต่เปิดตัวตอนที่งาน Eurobike สัก 6-7 ปีที่แล้ว
ครับครับ
ปรากฏว่าดังมากในยุโรป
อืม
เนื่องจากเป็นแบรนด์เยอรมันที่ฉีกแนวจากทุกๆแบรนด์ของเยอรมัน จะมีสีสัน
อืม
character ที่ฉูดฉาด แล้วก็ performance ของเยอรมัน
อืม นี่คือที่พี่บอกว่า
อันนี้คือ Avenue
ที่พี่บอกว่า
ที่บอกว่าเป็นรถของ Danish ก็คือเดนมาร์ก
ที่พี่ชอบ
ค่ะ อันนี้ชอบในลักษณะที่เป็นไลฟ์สไตล์นะคะ
ใช่ไหมฮะ อืม
ก็จะสังเกตว่าเป็น frame monocoque ทั้งชิ้นนะคะ
อืม
ดูตัวถังได้นะคะ แล้วก็การให้สี การวาง components ของรถ รวมทั้ง geometric ของรถ ขี่สบาย เก๋
อืม
แล้วก็คือถามว่าเป็นรถ high performance ไม่ใช่ แต่ถ้าพูดถึงว่าดีไซน์ของเขาแล้วเนี่ยบอกได้เลยว่าไม่มีใครเหมือน
ดูจากดีไซน์ท่านผู้ชมครับอย่างที่บอกว่า
ค่ะ
ตัวถังโอเคแถมมี รถปกติไม่ค่อยมีบังโคลน
มีเพราะว่าจะมีบังโคลนให้ ถ้าเกิดคือเพราะว่าสามารถใช้เป็น city ได้
เพราะรถจริงๆในเมืองนอกหลายๆแบรนด์ที่ดีผมเคยเห็นเขาใส่บังโคลนนะฮะเขาดูตามความใช้งานจริงๆแต่ของ
ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะ ใช่ค่ะ อันนี้เป็น urban style
อืม
นะคะ คือรถใช้ในเมืองแต่อยู่บน street
อันนี้เคยมาแอบมองอยู่หลายรอบแล้วเหมือนกันเพราะว่าดูแล้วต้องตรงๆก็คือแปลกตา
ค่ะ สวยค่ะ ค่ะ สังเกตได้ทุกตัวของเขาเนี่ยนะคะ เขาให้ความใส่ใจ
อืม
ในทุกๆรายละเอียด สวยเลย
แพงไหมพี่เริ่มต้นตัวนี้
ตัวนี้ตอนนี้ประมาณ 20,000 กว่าบาท
เริ่มต้น
ค่ะ 21,000 ก็สามารถ
ก็ไม่แพงนะผมว่า อืม
สำหรับ street bike ที่เป็น urban ถือว่าเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ
ผมว่าโอเคราคารับได้หันมาทางด้านนี้ครับ
ค่ะ ค่ะค่ะ อันนี้
ปึ๊บปึ๊บ
เป็น LA
ปึ๊บ
LA Pro นะคะ หรือจะขยับไปทาง Commencal ก็ได้ทั้งหมดได้นะคะ
เอาได้ครับได้ครับ
ตัวนี้เป็น LA ทั้งหมด คืออย่างที่เรียนให้ทราบ
อืม
บางคนเนี่ยจะไม่คิดว่า LA มีอะไรเยอะแยะ จริงๆ เรามี100กว่า SKU อย่างทรงนี้เป็นทรง
อืม
Urban
อืม
นะคะ ทรงนี้เป็นทรง Urban
ครับ
Urban Retro อย่างนี้เป็นต้น หรือแม้กระทั่งลิขสิทธิ์ที่เราใช้ Paul Frank เป็นรถสไตล์ cruise
พอแฟงแพงมากครับท่านผู้ชมครับเพราะว่าจริงๆเหมือนกับเป็นกระเป๋าไหมพี่ย่อใช่
ใช่ค่ะ เป็นแฟชั่น
เป็นแฟชั่นใช่ไหมฮะ
ค่ะเป็นแฟชั่น
แต่นี่เป็นยี่ห้อพอแฟงเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ ก็เราได้ลิขสิทธิ์ไงค่ะ
อืม
ซื้อลิขสิทธิ์มาทำ
อืม
นะคะ
ครับอันนี้เลยมานิดนึงเป็น
ค่ะ ที่เห็นข้างหลังก็เป็น รถฝรั่งเศส
อืม
Commencal นะคะที่พูดถึงถ้าเข้าไปดูในเว็บไซต์หรือว่าเว็บแม่ของเขาจะเห็นเลยว่ารถเขา ต้องบอกเลยว่าเท่มากๆ แล้วก็จะไม่เหมือนของใครเลย เป็นประเภท Enduro Downhill Cross Country High Performance มากนะคะ
ดูแล้วเหมือนกับรถ Enduro ค่อนข้างเยอะใช่ไหมฮะ
ใช่ค่ะ Enduro เยอะค่ะ เป็นตอนนี้คือ
อืม
Commencal มาแรงมากในเรื่องของกลุ่ม Enduro นะคะแล้วก็รถ
อืม
Commencal ก็จะมีลักษณะ จะเห็นว่ารถจะเป็นทรงสไตล์
129หรือเปล่าครับ
ใช่ค่ะ เนี่ย คือ Commencal เนี่ยจะทำรถ ทำจักรยานออกมาใน feature ที่
มันจะกึ่งกึ่งรถฟรีสไตล์ได้ไหมพี่
ใช่ประมาณนั้นใช่แต่รถเขาจะดีไซน์ดีมาก
ใช่ไหม คือดูแล้ว อืมดูโมเดลคืออย่างคือผมชอบตัวนี้
นะคะ ค่ะ Uptown Reroute นะคะอันนี้
ตัว ข้างบนเนี่ย
Reroute ค่ะ
เพราะน่าจะเป็น city bike ได้ดีเพราะว่าหน้ามีดิสเบรกแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ มีอันนี้ Reroute อันนี้
ใช่ไหมฮะ
Reroute เวอร์ชันที่2เวอร์ชันของปี 15 แล้ว
อืม
นะคะ หรือแม้กระทั่ง Uptown เนี่ยนอกจากรถที่เป็นสไตล์ของ Enduro
อืม
สไตล์ของ Cross Country หรือว่า Mountain Bike Commencal ยังรถลายนี้ของเขายังดีมาก
เป็นเหมือนรถ city bike ใช้ได้ทุกวันแล้วก็
ใช่ แต่เป็น ใช้ได้ทุกวัน แต่ว่าจะเก๋กว่าปกติ
เพราะว่ามันไม่ใช่เป็น fixed gear แล้วมันไม่ใช่เป็น messenger bike แล้วเพราะว่ามันมีเกียร์
ค่ะใช่ ใช่ มันมีเกียร์ มี disc ให้ค่ะใช่
มี disc ให้แล้วก็ดูแล้วโอเคนะฮะดูน่าจะขับคล่อง
ค่ะ ใช่ค่ะ มากนะคะ
วันนี้เดินเดินแป๊บเดียวเป็น
ยังไม่หมดนะคะยังไม่หมดยังไม่หมด
10-20นาทียังไม่หมด พี่มีของดีโชว์อยู่ข้างบนด้วยใช่ไหมฮะ
นี่อันนี้ก็โชว์ Look นิดนึงนะคะที่บอกว่า
อ๋อลูก
Look ที่อยู่ด้านหลังนะคะจะเห็นว่าบันได
อืม
Look ทั้งหมดนะคะกระติกน้ำ accessory apparel
จริงๆผมว่าคนที่เล่นจักรยานมาสักพักหนึ่งต้องน่าจะมีสักชิ้นหนึ่งอะยี่ห้อลูกนี่คือหนีไม่พ้นจริง
ก็คือเสื้อผ้า ค่ะ
สกอตนี่ยังไงฮะ
อ๋ออันนี้ไม่ค่ะนี่เราแค่นำเข้ามาจำหน่ายในร้านนะคะ
อ๋อโอเค
ก็เดี๋ยวพาเดินชมด้านหลัง
โอเคได้ครับ ได้ครับ